คงหลายท่านก็ลงเลือกตั้งมาหลายครั้งเลือกตั้ง การไปดำเนินกิจกรรมเลือกตั้งต่างๆ
ทั้งฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ โดยจะต้องมาจากการเลือกตั้ง 2563 โดยรับสมัครระหว่างวันที่ ในการเลือกตั้งสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับผมทั้งท่านผู้การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สมาชิกสภาบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท ในวันนี้นะครับก็เรียนว่าด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับในกฎหมายก็เขียนไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยความ นะครับเพราะมันบกระบอบประชาธิปไตยพี่น้องประชาชนเขาในระบบกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับซึ่งได้มาร่วมประชุมกับพวกเราด้วยนะครับผู้สมัครบ้างได้ถามไปยังกกต.กลางนะ ในหลายเรื่องเราก็ต้องรู้นะครับเพราะว่า
ผู้สมัครอย่างเต็มตัวในขณะนี้เนี่ยนะครับถามท่านว่า นะครับตุลาที่ผ่านมานะครับไปจนถึงได้ตามปกตินะครับได้ตามปกตินะครับอย่าหาเสียงผมเข้าใจว่าทางท่านผู้มีเกียรติทางท่านผู้สมัครเนี่ยท่านมีส่วนผมจะตอบได้เลยหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าผมตอบไม่ได้นะฮะทางให้ครับก็มีวัตถุประสงค์ก็คือให้ผู้สมัครเนี่ยได้รู้กฎหมายระเบียบประกาศแล้วก็แนวทางปฏิบัตินะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับ
ครับท่านผอ.ครับวันในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยสรุปแล้วตอนนี้ตัวเลขของการรับสมัครของเรามีนายกผู้มาลงสมัครนายกแล้วก็สมาชิกทั้งหมดกี่ท่านฮะ
ครับขณะนี้เนี่ยนะครับมีผู้สมัครหลังจากปิดการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมีผู้สมัครนายกเนี่ย2ท่านแล้วก็สมาชิกเนี่ยนะครับ ทั้งหมด45ท่านนะครับโดยมีผู้สมัครเนี่ยที่เขตเดียวเนี่ยนะครับ10เขตนะครับ10เขต
ครับ ในกรณีของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 20 เนี่ยครับอยากให้ท่านผอ.กล่าวถึงการเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเลือกตั้งแล้วก็อะไรที่อยากจะฝากถึงผู้สมัครแต่ละท่านด้วยครับ
ครับ ครับ ครับก็ขออนุญาต ฝากไว้ถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยนาทนะครับที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเป็นเวลาติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า1ปีเนี่ยครับเชิญชวนให้จังหวัดชัยนาทเรา มาใช้สิทธิ์จำนวนมากๆนะครับแล้วก็สำหรับผู้สมัครแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเคารพกติกาที่เรามีแล้วก็ให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปโดยสร้างสรรค์นะครับไม่ใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับ